มาทำผัดเผ็ดปลาไหลกับวัตถุดิบสดๆ รอบบ้านกันครับ ดูฮะ มีสองตัวครับวันนี้ <laughs> ไปแล้ว ไปแล้ว ก่อนจะทำ เดี๋ยวขอแก้คาวจักหน่อย <laughs> ของคาวมันก็ต้องแก้หน่อยเนาะ ขั้นตอนแรกใส่น้ำมันลงไปนะฮะ จากนั้นใส่พริกแกง พริกแกงหอมแล้ว ใส่ปลาไหลลงไปเลยทุกคน ผัดเลย ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป น้ำมันหอย นี่ใส่เยอะๆ เลย อร่อย รสดี น้ำตาล นี่ใส่ลงไปแล้วคนด้วยนะฮะ เดี๋ยวจะไหม้ <laughs> ผงชูรส คนเลย เติมน้ำเปล่าลงไปสักนิดนึงนะครับ จากนั้นใส่หมากแข้งนะครับ หมากแข้งแบบสดๆ คาต้นนะฮะ นี่ สดๆ เลยทุกคน ใส่ลงไป นี่ก็มี ใส่ลงไป หมากเขือแบบสดๆ คาต้นนะฮะ มะเขือเราก็ค่อนข้างที่จะแก่นิดนึง เพราะว่าทั้งต้นมีสองลูกนะครับ กินกันหมดแล้ว <laughs> อ่ะ แก่ก็ใส่ตามแก่ไปคน นี่เลย ทีเด็ด ลูกโดด นี่ลูกโดดแบบสดๆ คาต้น เช่นเดียวกันนะ <laughs> ใครชอบเผ็ดก็กินลูกโดดไปนะ เติมพริกเติมอะไรไป ใส่ดีปลีไปด้วยนะครับ เพิ่มความเผ็ดแบบเผ็ดร้อนแบบจี๊ดจ๊าด หักไปเลย สดๆ ไปเลยทุกคน จากนั้นใส่กระชายหั่น นี่ อันนี้ไม่ได้แบบสดๆ นะ เดี๋ยวดำลงไปในดิน <laughs> พริกไทย พริกหั่น แล้วก็ใบมะกรูดฉีก นี่ใส่ลงไปครับทุกคน นี่ทีเด็ดเลยนะครับ นี่ ใส่ลงไปด้วย โอ้ย ดับคาว โอ้ย สุดยอด นี่ต้องมีอย่างนี้ด้วยนะครับ ไม่งั้นนี่ โอ้ย หอมขึ้นมาทันใด ดับคาวคนด้วย <laughs> เดี๋ยวผมจะใส่ผักอีเลิศด้วยนะทุกคน นี่ เก็บใบอ่อนๆ มาเลย ใส่ไปเลย กะเพราสักนิดนึง นี่ ใส่เลย แก้คาวอีกจักหน่อย <laughs> โอ้โห ดูนะเพื่อน โอ้โห ทีเด็ดบอกเลย กับแกล้มชั้นเยี่ยม <laughs> แต่ต้องเป่าก่อนนะ เกือบไป น้ำตาแตกเลย โคตรเด็ดเข้ากันมาก <laughs>